สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Wakhokchannel นะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ โอเค หลังจากผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็มาเริ่มคลิปใหม่กันเลยครับนะ โปรประจำวันเติมสะสมครับ พ่อค้าจำกัดเวลา แพ็ครายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ค่า Active ครับ โอเค เราอยู่กับกิจรวยปกล่าหรือว่ากิจเต่านั่นเองนะ ซึ่งผมดองไว้ถ้ารวมรอบนี้ด้วยก็เป็นกิจที่สองครับที่ดองเต่าไว้นะ ก็จะเป็นแค่ซีซั่นสองครับ มีถึงแค่ฟ้าคำรามยังไม่มีถึงปีเชียนะ ก็แต้มผมอยู่ตอนนี้ อืม ขอโทษทีครับนะ แต้มผมอยู่ตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยครับ แล้วก็เต่าทองอยู่ที่หกร้อยนะ ซึ่งดองไว้สองแค่สองขีดเองครับ ซึ่งดวงดีมากครับ ก็ได้เต่าลุงมาด้วย แล้วก็ได้ทอง หกพันหกร้อย มาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้นะ สัตว์เทพก็จะมีประมาณนี้เลย เพิ่งแลกกิน เพิ่งแลกกิเลนมาเลยนะครับ เอ่อ แล้วตอนนี้ผมก็จะมาซื้อแพ็ครายสัปดาห์เพื่อว่าจะอัพมังกรเป็นสองดาวนั่นเองนะครับนะ ซึ่งขาดยี่สิบเศษพอดิบพอดี โอเค มังกรก้าวฟ้าก็จะขึ้นสองดาววันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ มังกรก้าวฟ้านี่เป็นสัตว์เทพตัวแรกๆที่ควรจะอัพเลยนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงในสัตว์เทพทองนะ เป็นตัวแรกเลยที่ควรจะอัพให้มันขึ้นเยอะๆนะครับ เสือขึ้นไว้แค่สองดาวครับ แต่ว่ามังกรก้าวฟ้านี่คือควรอัพให้มันดาวเยอะๆไว้ก่อน เพราะว่าเอฟเฟกต์มันไม่เหมือนกันนะ ส่วนเหรียญเหรียญลุงที่ผมให้ดูเมื่อกี้ผมมีหกสิบสามเหรียญครับ ผมจะเก็บดองไว้รอแลกปีเชียนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ควรแลกเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครแบบอยากได้พลังต่อสู้เยอะๆนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ลุงตรงนี้ดีกว่า แต่จะเป็นแบบสุ่มนะ ก็ประมาณนี้ครับ แนวทางการดองมีสองแบบครับ คือหนึ่งเราดองสองกีดใช่ไหมเนี่ยเราถ้าเกิดแต้มเราติดอันดับเราก็กดไปเลยครับ แต่ว่าอย่าเอาเหรียญไปแลก ถ้าเกิดเราจะเอาแบบว่าดองดองเต่าไว้ด้วย แล้วก็ไปกดซีซั่นทีต่อไปทีเดียวเลยเงี้ย ทีละหกสิบ หรือว่าทีละเก้าสิบ ทีละร้อยลูกก็แล้วแต่นะครับ ก็ ก็จะได้อันดับด้วย ได้เหรียญด้วยในกีต่อไปเลย อย่างนั้นก็ดีกว่านะครับ ซึ่งผมเลือกแบบว่ากดแล้วติดอันดับในซีซั่นนี้ด้วย แล้วก็เก็บเหรียญไว้ ผมจะเลือกวิธีนี้นะครับ เพราะว่าตัวอันนี้มันเป็นตัวใหม่เนาะ มันก็ยังจำเป็นต้องใช้สัตว์เทพอยู่ครับ อันนี้ผมก็เปิดชะดาชะตาดาวให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็พูดผิดพูดถูกเยอะนะครับ ด้วยว่าไม่ค่อยสบายนิดนึง นอนดึกครับ งานหลักก็หนักนะ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยด้วยครับ ช่องก็โดนแฮ็กนะครับนะ หลายๆอย่างครับช่วงนี้ ตึงไปหมดแต่ยังโชคดีครับว่าที่รหัสนี้ยังเปิดได้ของดีมาเยอะนะ
ต่อให้เจ้ามีกองทัพนับแสน
โอเคเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับนะ ที่ผมได้เกริ่นไว้คือที่เราเข้าไปตีดันเจียนนะครับ มันก็จะผ่านเลย อ่า ส่วนอันนี้เป็นแพ็คเติมเงินก็แนะนำแพ็คยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับนะ คุ้มๆ สองแพ็คก็วันละแปดลูกได้เพิ่มมานะ สามวันก็ยี่สิบสี่นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อย่ามาเติมอัดวันสุดท้ายวันเดียวมันไม่คุ้มนะครับนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เกริ่นๆไว้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ